ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองบนนะฮะวันนี้เราก็มาพบเจอกันอยู่เช่นเคยนะครับที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับวันนี้ จะพา FC ทุกท่านนะครับมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ว่าถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆเลยนะครับในการ สั่งจองก็ว่าได้นะครับตอนนี้ด้านหลังผมก็คือ120รุ่น6 EO นะฮะคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดเลยอำเภอเชียงคานนะครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่ลือชัยมากๆเลยนะครับที่ไว้ใจนะครับได้สั่งจองนะฮะกับรถนะสั่งจองแมคโครจากเรานะครับตอนนี้มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ มะพร้าวหอมพวงเงินนะครับสงสัยคุณลูกค้าน่าจะมี สวนมะพร้าวนะครับตอนนี้นะครับเราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปในราคา 1,450,000 บาทนะครับราคานี้ทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยอีกแล้วนะครับตัวนี้แถมจัดส่งฟรีให้นะครับตัวนี้ คาดว่าน่าจะทำการจัดส่งในประมาณ ปลายเดือนนี้นะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับเพราะว่าคุณพี่ลือชัยบอกว่าขอดูฤกษ์หน่อยนะครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับในราคา 1,450,000 บาทนะครับ120รุ่น 6 EO นะครับว่ามีอะไรที่พิเศษให้บ้างนะครับตัวนี้ใบแท็ก50 เซนนะครับใบแท็กเดิมมา50 เซนของที่เราทำให้ใหม่นี้เป็น70 เซนนะครับอันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับอันนี้คุณลูกค้าจ่ายแยกต่างหากนะฮะส่วนราคาตัวรถอยู่ที่ 1,450,000 บาทนะครับส่วนใบแท็กรุ่นลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับโดยที่ไม่เข้าระบบไฟแนนซ์นะครับตัวนี้เข้าระบบไฟแนนซ์นะครับดาวอยู่ประมาณ 400,000 หน่อยๆนะครับคันนี้เราทำให้ใหม่หมดเลยนะครับทุกจุดโอ้ตัวนี้จะแปลกตาหน่อยเด้อเพราะว่าตัวนี้เป็น control เป็นกระบอกดำเพราะว่าคุณลูกค้าต้องการกระบอกดำครับจัดให้พี่น้องนะครับอยากได้แบบไหนจัดให้นะครับใบแท็ก70 เซนนะครับตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นบูชสลักนะบูชสลักนี้เราทำการกลับบูชให้เรียบร้อยนี่ กลับให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็เสริมฟิล์มนี่ เสริมฟิล์มให้ท่านนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับทำการขัดเจียร์ออกให้ท่านใหม่หมดนะครับมาดู นะครับริม sprocket อันนี้เดิมๆมาเลยนะครับนี่เดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ของแท้เลยนะครับนี่ยังหนาเป๊ะอยู่ครับตัวนี้เป็นรถที่ เราพูดได้อย่างหนึ่งก็คือเป็นรถแบบ รถจอดซะส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 7,000 หน่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับสีสันเช่นเคยครับทำให้ท่านใหม่หมดนะครับ ฟิล์มก็ติดให้ใหม่นะครับ ระบบระบายความร้อนหม้อน้ำต่างๆ เช่นเคยครับทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแบตเตอรี่นี่มาดูแบตเตอรี่นี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่เป็นแบตเตอรี่ <coughs> แบบแห้งนะครับนี่ ไม่มีน้ำไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ เป็นกึ่งแห้งหรือว่าน้ำมัน ถ้าเราก็จะเรียกว่าเป็นแบบแบตเตอรี่แห้ง มีตัวปรับ control ให้ด้วยนะครับนี่ตัวปรับ control นะครับนี่สามารถปรับได้ 4 ระบบนะครับ ส่วนระบบไส้กรองต่างๆ อันนี้ก็เปลี่ยนให้เด้อนี่ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับไส้กรองใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะว่าซื้อรถจากเราแล้วนะครับ ต้องไปตรวจเช็คอะไรหรือเปล่านะครับ บอกได้เลยครับ ไม่ตรวจเช็คอะไรแล้วนะครับจระบีเราก็อ่านให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไปถึงก็เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานเลยนะครับหม้อน้ำนี่ล้างให้ใหม่นะครับ พร้อมกับเจาะแผงระบายความร้อนนะครับนี่คือเราเจาะเพิ่มเติมเพราะด้านบนน้องเขาก็เป็นตะแกรงอยู่แล้วนะครับ เราก็เจาะเพิ่มเพื่อระบายความร้อนให้นะครับ สีสันทำให้ใหม่หมดนะครับสติกเกอร์ก็อย่างดีเช่นเคยครับ 3M แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เราทำการติดไฟเลนให้คุณลูกค้านะครับเผื่อท่านไปทำงานตรงถนนนะครับ หรือว่ารับงานอบต.หรือว่าทำงาน safety ต่างๆนะครับ มีไฟเลนให้ครับด้านข้าง นี่เราก็เจาะให้เช่นเคยนะครับ นี่เจาะให้ใหม่แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเดิมๆเนี่ย ปั๊มระบบปั๊มไฮดรอลิกระบบเครื่องยนต์นี้เราไม่ได้พ่นให้นะครับ อันนี้คือเราจะให้เดิมๆเลยนะครับ ก็คือคุณลูกค้าจะได้ดูว่า ปั๊มของเราเนี่ยไม่มีรอยรื้อไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีรอยแกะนะครับเดิมๆนะครับ แล้วก็สายก็เดิมๆมาเลยนะครับ ส่วนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อันนี้ไฮดรอลิกนี้เปลี่ยนใหม่นะ อันนี้น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ใส่แก้วเลยนะครับ รวมถึงไส้กรองต่างๆนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ ถังโซล่านะครับที่ขาดไม่ได้นะครับต้องทำการล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ส่วนบูชสลักนะฮะเช่นเคยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ได้ดูรีวิวของเราไปนะครับ เราก็ทำการ เปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นตูดกระบอกยกโคนบูมกลางบูมนะครับบูมต่ออาร์มนะครับ เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย รวมถึงซีลกระบอกซีลกระบอกนี้เราก็เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่า แกนกระบอกตัวไหนที่เป็นรอยนะครับชำรุดเสียหายนะครับ เป็นแผลตามมุดต่างๆนะครับ เราทำการอาร์คโคมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ท่านไม่ต้องกังวลนะฮะในอนาคตว่าซีลจะรั่วหรือไม่รั่วเพราะเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยหน้าอาร์มนะครับ เสริมให้เช่นเคยนะครับ ชุดบูชสลักชุดนี้ก็ทำให้นะครับ เพิ่มเติมมานะคือคันนี้นะครับเดิมๆมาเป็นใบแท็ก เป็นมุกี้สี่ฟันใบแท็กว่าสั้น เริ่มมาได้เริ่มแดดอ่อนนี่เริ่มไปแล้วนี่นะครับ เราก็คุณลูกค้าต้องการเป็นแบบ5ฟันใบใหญ่นะครับ เราก็เปลี่ยนให้นะครับนี่คือเปลี่ยนเป็นมุกี้ให้นะเป็นใบใหญ่เลยนะครับ ก็ขนาดประมาณครึ่งคิวนะครับ ท่านก็จะเพิ่มในการตักดินขึ้นน้ำได้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับสีกระบอกนี้เป็นสีดำเด้อพ่นกระบอกดำให้คุณลูกค้า สีสันนี่ทำให้ใหม่หมด ตัวนี้ไม่มีระบบลายหัวเจาะมานะครับ ระบบลายหัวเจาะไม่มีนะครับ ส่วนอุปกรณ์ของแถมก็เช่นเคยครับ ตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะครับ นี่คือใส่ให้ท่าน แล้วก็ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งนะครับ2ดวงติดตั้งให้ฐานวางรองเท้ามีให้นะครับ มีให้นี่ แล้วก็ระบบภายในนี่ ระบบภายในนะครับ ก็ล้างสะอาดให้ท่านเช่นเคยนะครับ พวกแผงพลาสติกต่างๆ นี่เราก็ทำการล้างให้นะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับ มาชำรุดเสียหายนะครับ ก็ทำการหุ้มให้ใหม่นะครับหุ้มให้ใหม่ทำแผงให้ใหม่นะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่ นะครับ รวมถึง ระบบแอร์นี่ล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยชำรุดด้านบนนะครับแผงฉนวนกันความร้อนล้างทำความสะอาดให้นะครับพรมนี่มีให้2ชั้นนะครับ เพราะว่าพรมเดิมๆมาอาจจะดูแลไม่สวยนะครับ เราก็ตัดพรมใหม่นะครับ หรือว่า พรมกำมะหยี่ให้คุณลูกค้าไปนะครับอ่ะเรามาดูระบบภายในกันดีกว่านะครับ เพราะว่าแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวตากล้องเราจะเป็นลมไป นะครับช่วงนี้ มีแต่ตากล้องสาวๆครับช่วงนี้เรามาดูระบบภายใน ระบบภายในนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เบาะนะครับหุ้มให้ท่านใหม่นี่ ภายในนะครับล้างสะอาดนะครับ อันนี้ไม่ได้พ่นนะครับ อันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องการพ่นนะครับ เราก็ไม่ได้พ่นภายในเก๋งนี่ไม่ได้พ่นนะครับนี่เก๋งนี่คือสีเดิมนะครับ นี่สีเดิมพลาสติกนี่ก็เดิมนะครับ เรามาดูระบบหน้าจอกันนะครับ ขออนุญาต ปิดแอร์ก่อนนะครับ สตาร์ทครับ นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ คือมองเห็นมานอ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 7,478 ชั่วโมงนะฮะ นี่ ครับโหมดต่างๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะมี เงียงละ แดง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 อย่างว่าอันนี้ระดับน้ำเอ้ย น้ำหรือน้ำมันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน ตืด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  อันนี้ระดับน้ำนะครับในหม้อพักนะครับ ไม่พอมันก็จะเตือนนะครับหรือว่ามันขาดหายไป ตัวนี้แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้กรองอากาศ นะครับนี่ แล้วก็อันนี้แบตเตอรี่ นะครับ และนี่ก็คือระดับน้ำในก้นอ่างน้อยนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ได้เวลาเปลี่ยนถ่าย ตัวนี้ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของการล็อกสวิง ตัวนี้หัวเผาครับส่วนแถวนี้ครับคือตัวปรับโหมดนะครับนี่ อันนี้ก็คือช้าสุด ปานกลาง ปานกลาง มาตรฐาน แล้วก็แรงสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดเซตนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น auto อันนี้เต่ากระต่ายสำหรับตัวเดินนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับท่านต้องการความแรงนะครับ กดโหมดสุดท้ายแล้วแรงไม่ถึงใจกดตัวนี้นะครับ นี่เครื่องยนต์ก็จะเร่งขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ระบบแอร์ กดได้เลยครับไม่มีอะไร นะครับ ต้องการอะไรนะครับ อันนี้ อุณหภูมินี่นะครับ ก็กดเข้า และนี่ก็เป็นเลือกนี่เราต้องเลือกภายในเก๋งนะครับ อันนี้นอกเก๋งอันนี้เป่าหน้าเป่าหลัง อันนี้เป่าแต่หน้า อันนี้คอมนะครับ อันนี้เปิดปิด นะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนครับนี่ เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวล่างก็จะเป็นที่ ฉีดน้ำครับนี่เห็นไหมครับ ส่วนแช่นะครับ นี่ นะครับ มันจะมี2ระบบนะครับ2แก๊กนี่ ปิด นะครับ ตัวนี้ เป็นสวิตช์ไฟนะครับนี่ ก็เปิดไฟนะครับ ไฟบูมอันนี้จะเป็นล็อก อันนี้กด reset นะครับเวลาเครื่องรถล็อกติ๊ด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 นะครับก็กดตัวนี้ตัวนี้ล็อกสวิงครับนี่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่ล็อกสวิงนะครับจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับถ้าไฟขึ้นแบบนี้นะครับรถของท่านจะไม่สวิงนะครับท่านต้องกดกลับมานะครับกดเข้ามาในตำแหน่งนี้นะครับนี่ มองเห็นบอกถ้าบางทีส่วนใหญ่ตัวนี้จะที่เจอบ่อยๆหลักๆนะครับ ก็คือเวลาลูกค้าทำความสะอาดเช็ดนะครับมือจะมาโดนนะฮะก็จะไม่สวิงอันนี้ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ สำหรับชาร์จแบตได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นไฟเลน นี่ครับ นี่ไฟเลนนะครับเปิดปิดไฟเลน แล้วก็ไฟบนหัวเก๋งนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแอร์ส่วนฟิวอยู่นี่เด้อนะครับฟิว อยู่นี่นะครับฟิวอยู่ในนี้ถ้ารถมีปัญหาอะไรก็สามารถนะฮะ กดฟิวได้เปิดดูฟิวก่อนนะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือเวลาท่านขุดสระขุดตอไม้นะครับนี่โอ้เนี่ยเห็นมาเนาะพี่น้อง โอ้ มันย้อนแสงนะเดี๋ยว ได้ มันจะเป็นรูปเหมือนหน้ากล้ามนะครับนี่เป็นรูปอาร์มเข้ามานี่นะครับก็คืออยู่ฝั่งซ้ายนะครับนี่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเวลาท่านขุดหนักๆท่านกดเลยนะครับมันจะเพิ่มอัตราในเรื่องของ pressure ขึ้นมาอีกประมาณนิดนึงนะฮะนี่รถท่านก็จะแรงขึ้นมานะครับสำหรับการขุดหนักๆนะครับอ้าวก็ไม่มีอะไรนะ อย่างอื่นเราก็ล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยโอ้มาดูรุ่นใหม่รุ่น6มีแอร์เย็นนะครับนี่มีห้อง อะไรอะตู้เย็นให้ด้วยนะครับนี่มีตู้เย็นให้นะครับนี่ช่องนี้เป็นตู้เย็น นะครับ นี่ ตัวนี้ไม่ใช่ตู้เย็นอันนี้ธรรมดานะครับไว้เก็บของส่วนตัวนี้เป็นตู้เย็นนะครับอันนี้ก็เป็นที่ปรับ ให้ท่านแอร์เรียบร้อยบอกหุ้มให้ใหม่ครับเสร็จสับ มุตตา อะไรเรา วันนี้เราอยู่กันกับตากล้องแสงสวยของเราอีกแล้วเช่นเคยอยู่กัน2คนนะฮะเพิ่มเติมคือเราจะเริ่มไม่เต็มบาทกันแล้ว
ก็ว่ามันแดด
<laughs> เริ่มแดดอันนี้ ผมจะอยู่ในโหมดที่เร็วที่สุดนะฮะเดี๋ยวเรามาลองระบบ auto กันครับ ยกครับนี่ arm ครับ มงกีครับ สวิงครับ นี่ ตัวเดินครับ ตัวเดินนี้มีเสียงออดถอยด้วยนะครับสำหรับคันนี้ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ โอ้ปิดแห้งเถอะเนาะ เลื่อนบอลหน่อยครับเกิดมาขาสั้น ลุยกันเลย นี่ อันนี้120รุ่น6นะฮะ นี่ อันนี้คือเราทำการซื้อขายคุณลูกค้าไปในราคา 1,450,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้นะครับตัวนี้ราคาไม่รวมกับใบแท็ก70 เซนเด้อนะใบแท็ก70 เซนคุณลูกค้าจ่ายต่างหากนะครับนี่ โอ้ มาธรรมดาได้นี่ เรียวคือกันนะพี่น้อง นี่ ตักดินขึ้นดำนี่ก็ไม่ธรรมดาเด้ วันหนึ่งเนี่ยได้อยู่120 130เที่ยวอยู่ โอ้สวิงแบบเร็วครับ เสียงสวิงก็ถือว่า น้อยนะครับ เบรก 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 ใช้ได้ครับ นะตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากนะครับสำหรับที่ เราได้ทำการซื้อ ขายไปนะให้คุณลูกค้านะครับก็คือตัว120รุ่น6 EO นะรุ่นนี้นะครับก็ขายดีมากนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะในตระกูลของโคมัตสุนะครับที่ขายดี นะครับ เพราะว่าราคาอยู่ที่ร้านกลางๆนะครับนี่แต่คุณภาพนี่ครับข้างครับ นี่ เร็วดีแท้ โอ้ จวดอยู่ นะครับก็สำหรับท่านใดนะที่สนใจนะฮะรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% นะครับพร้อมงานตกแต่งนะครับซ่อมบำรุงให้ท่านใหม่หมดแบบนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะฮะบริษัทที่นำเข้ารถขุดนะครับมือสองจากญี่ปุ่นนะฮะ เพียงประเทศเดียวนะครับประเทศอื่นๆนี้เราไม่ได้เข้ามาด้วยนะครับเรานำเข้าแต่ของญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับเบอร์โทรก็อยู่ที่ ใต้คลิปเลยนะครับเรามีให้ท่านเลือกสรรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น120 135 125นะครับโคมาซูแคทโกเบฮิตาชินะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับถ้าท่านทักไลน์มาตอบช้าหรือว่าทักเฟซมาตอบช้าก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับแนะนำให้คุณลูกค้า โทรนะครับนี่ มีสามระบบนะครับ High High ครับ Low ครับ High ครับ Low ครับ โอ้เร็วอยู่เด้อ ครับตักดินขึ้นน้ำนี่จวดอยู่ โอ้ข้างในแอร์แบบเย็นครับ ข้างนอกก็เย็นเหมือนกันไหม เย็นแบบไหนเย็นเย็นเย็นวาบๆ นะครับก็ยังก่อนคันเย็นยังก่อน เย็นว่อยๆเฮ้ยเคยของยี่เนี่ยผู้ใดลองเนาะ อย่าให้ย่างไปถอดปลั๊กเด้อนะครับก็สำหรับ110รุ่น6นะฮะคันนี้ที่จะเดินทางไปยังอำเภอเชียงคานนะครับจังหวัดเลยของคุณพี่ลือชัยนะครับก็พร้อมส่งครับตัวนี้กับค่าตัวน้องเขาอยู่ที่ 1,450,000 บาทนะครับตัวนี้ราคานี้ยังไม่รวมแผ่นแหนกเด้อนะครับชี้แจงให้ FC ทุกๆท่านนะครับได้รับทราบกันนะครับตัวนี้รวมให้ใหม่หมดนะครับใบแท็ก บุกี้ใหญ่นะครับบุกี้5ฟันนะครับสีสันระบบของเหลวนะครับไฟฟ้าตรวจเช็คให้หมดนะครับอย่าลืมตัวนี้นะครับมีรับประกันสินค้า1 เดือนเต็มอีกแล้วครับท่านจัดส่งฟรีเช่นเคยนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็กิ้งก้างสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้กับผมนะครับบ่าวโจ้เมืองบนพร้อมกับตากล้องแสนสวยของเรานะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเราพบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ